สวัสดีครับ วันนี้เชฟชวนชิมจะพามาทำเมนูปลาดุกต้มปลาร้าลอย เป็นเมนูโปรดของเชฟชาติเลยนะครับ ช่วงนี้เมนูปลาดุกจะเยอะนิดนึงนะฮะพอดีว่าเชฟชาติโละปลาดุกที่บ่อนะครับ นี่นะครับมีไข่ด้วยวันนี้ ปลาดุกโลครึ่งลงเป็นเกลือลงไปสองช้อนโต๊ะ เติมน้ำพอท่วม แล้วก็คลุกเคล้าหมักไว้ประมาณ สี่ถึงห้า นาที แล้วนำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้ดี นำหม้อหรือกระทะตั้งเตาเติมน้ำ สองพัน มิลลิลิตร จะไม่ให้น้ำเยอะเหมือนปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะครับ เครื่องต้มก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงรากผักชี ได้แล้วเติมเป็นกะปิประมาณหนึ่งช้อนชาพูนๆตามด้วยผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา เพิ่มเติมผงชูรสได้ตามชอบ แล้วก็จะเป็นปลาร้านะครับ วันนี้เลือกใช้เป็นปลาร้าลำนะครับถึงจะหอมถึงจะอร่อย หากระชอนหรือว่าตะแกรงตาถี่ๆแบบนี้นะครับลองด้วยนะครับ แล้วก็ต้มให้ปลาร้าจนละลายเหลือแต่ก้างเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ต้มปลาร้าลอย รสชาติจะนัวจะจัดกว่าปลาดุกต้มน้ำปลาร้า ได้แล้วเราก็นำปลาดุกที่ล้างทำความสะอาดไว้ลงไป วันนี้เชฟชาติจะใช้เป็นส่วนตัวนะครับ เนื้อๆเลยเน้นๆเลยนะครับ ส่วนหัวส่วนหางเดี๋ยวเชฟชาติจะนำไปทำเป็นเมนู แกงเผ็ดใส่หน่อไม้ดองใบชะพู ได้แล้วเราจะต้มต่อไปก่อนประมาณห้านาทีนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลงไข่ปลาดุกทีหลัง ระหว่างต้มมีฟองลอยหน้าก็ให้คอยช้อนฟองออกด้วย ต้มผ่านมาประมาณห้านาที เราก็นำไข่ปลาดุกลงไป ไข่ปลาดุกใหญ่มากเลยนะครับ ตัวนี้ใหญ่มากๆเดี๋ยวเราจะต้มต่อประมาณสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีนะครับ อยู่ที่ขนาดของปลาดุก สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ชอบทานปลาดุกก็สามารถเปลี่ยนเป็นปลาชนิดอื่นได้ตามชอบ ไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาทับทิม ปลาช่อน ปลาหมอ ได้หมดนะครับ หรือว่าเป็นไก่ก็ได้นะครับ อร่อยเหมือนกัน ได้แล้วลงเป็นพริกหยวก พริกชี้ฟ้าแดง หั่นเป็นเต๋าใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เพิ่มเป็นพริกจินดาแดงลงไปสำหรับคนชอบทานเผ็ดก็สามารถกัดแก้มไปได้เลย ตามด้วยใบมะกรูดฉีกที่เหลือไว้นี่นะครับ ต้มต่อให้พริกพอสุก ใบมะกรูดออกกลิ่น สุดท้ายก็มาเติมเป็นน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกนี้ตามชอบนะครับ ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย รวมถึงรสชาติสามารถปรับเปลี่ยนรสชาติให้ถูกปากได้ตามชอบ และอีกหนึ่งเคล็ดลับสำหรับเมนูปลาดุกต้มปลาร้าลอยสูตรเชฟชวนชิม ให้เลือกใช้เป็นปลาร้าลำเท่านั้นนะครับ ถึงจะหอมถึงจะอร่อย ส่วนวัตถุดิบสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามชอบตามใจท่านผู้ชม เท่านี้เมนูปลาดุกต้มปลาร้าลอยของเราก็ได้แล้วนะครับ ตักลงชามพร้อมรับประทาน เพิ่มเติมเป็นพริกป่นได้ตามชอบโรยด้วยผักชีต้นหอมผักชีไปเรื่อย ก็ฝากท่านผู้ชมลองนำไปทำทานกันดู อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ